บรรยากาศวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเดินทางถึงกรุงโซเฟียประเทศบัลแกเรียกันแล้ว กลับมาติดตามบรรยากาศการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 เดินทางมาถึงสัปดาห์ที่ 3 กันแล้ว หลังจากปิดแมตช์การแข่งขันสัปดาห์ที่ 2 กันไปที่ประเทศฟิลิปปินส์ โดยนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยได้เดินทางมาแข่งขันต่อที่กรุงโซเฟียประเทศบัลแกเรียกัน โดยเวลา 23 นาฬิกาวันที่ 25 มิถุนายน 2565 ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ออกเดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิสู่กรุงโซเฟีย ประเทศบัลแกเรีย เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 สัปดาห์ที่ 3 ขณะที่ทัพสาวไทยอยู่ในอันดับที่ 8 ของตาราง จากผลงานการแข่งขัน 8 นัด ชนะ 4 แพ้ 4 มี 12 คะแนน ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นติด 1 ใน 8 ทีมเข้าสู่รอบสุดท้าย โดยทีมชาติไทยออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิ วันที่ 25 มิถุนายน 2565 เวลา 23 นาฬิกา ไปยังเมืองอิสตันบูล ประเทศตุรกี ถึงในวันที่ 26 มิถุนายน 2565 เวลา 5:15 น.เวลาท้องถิ่น 9:15 น.เวลาไทย และต่อเครื่องด้วยเที่ยวบิน TK 1027 ถึงกรุงโซเฟียประเทศบัลแกเรีย ในเวลา 8:40 น.เวลาท้องถิ่น 12:15 น.เวลาไทย สำหรับสนามที่ 3 ทีมชาติไทยจะพบกับเกาหลีใต้ โดมินิกัน บราซิล และอิตาลี นัดแรกจะลงสนามพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ ในวันที่ 29 มิถุนายนนี้ เวลา 21 นาฬิกา เพื่อนๆก็สามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดได้ผ่านทางช่องวัน 31 และล่าสุดนักตบสาวไทยได้เดินทางถึงประเทศบัลแกเรียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงกรุงโซเฟียช่วงสาย 9 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งช้ากว่าไทย 4 ชั่วโมง ทีมจะมีเวลาพักและมีโปรแกรมเสริมร่างกายในช่วงเย็นวันนี้ ซึ่งการเดินทางก็ราบรื่นดี โดยรายชื่อนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมที่ไปแข่งขันนั้น 1. พรพันธ์เกิดปราด กัปตันทีม 2. สิริมา มานกิจ 3. ปิยนุชแป้นน้อย 4. สุภัตราไพโรจน์ 5. หัตถยาบำรุงสุข 6. จรัสพรบรรดาศักดิ์ 7. แก้วกัลยากมุลทลา 8. ทิชากรบุญเลิศ 9. อัชราพรคงยศ 10. ชัชชุอรโมกศรี 11. สุทัตตาเชื้อวูลิม 12. ศศิภาพรจันทวิสูตร 13. พิมพิชยากกรำ 14. ธนัชชาสุขสด ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ และอย่าลืมติดตามการถ่ายทอดสด ซึ่งทางด้านของทีมไทยนั้นจะแข่งกับเกาหลีใต้ ในวันที่ 29 มิถุนายนนี้ เวลา 21 นาฬิกา ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ